สวัสดีทุกคนนะครับ ReviewStyleBall ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว DAIMUGEN จากลาย SHOKUGAN MODELING PROJECT ซึ่งเป็นสินค้า PREMIUM BANDAI ที่ต้องมีกล่องน้ำตาล วางจำหน่ายเมื่อเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เยนครับโดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมีโลโก้ขบวนการ ห้า ดาว DAIRANGER โลโก้ SHOKUGAN MODELING PROJECT ที่จะมาพร้อมกับตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นว่า DAIMUGEN นะครับพร้อมกับตัว DAIMUGEN ทั้งสองร่างสำหรับด้านข้างกล่องฝั่งนี้นะครับก็จะมีการเปรียบเทียบหุ่นทั้งหมดที่ได้ออกในลาย SHOKUGAN MODELING PROJect แล้วก็มีการนำเทนคูคิเดนแล้วก็ WON TIGER มาเล่นคู่กับ DAIMUGEN ด้วยครับ ส่วนอีกด้านข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น DAIMUGEN ทั้งสองร่างก็มีการนำริวเซโอแล้วก็ WON TIGER มาใส่ในตัว DAIMUGEN ด้วยครับ ส่วนด้านหลังก็จะมาในแนวนอนนะครับก็จะมี DAIMUGEN ทั้งสองร่างแล้วก็ขบวนการ ห้า ดาว DAIRANGER ครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page ReviewStyleBall นะครับสำหรับถุงแรกนะครับก็จะมีแผ่นสติกเกอร์ที่ให้มาแผ่นค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็วิธีการประกอบเป็นกระดาษ สอง แผ่นครับโดยที่แผ่นแรกนะครับก็จะเป็นวิธีการประกอบ DAIMUGEN ครับก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับส่วนอีกแผ่นหนึงนะครับจะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างของ DAIMUGEN แล้วก็มีการนำ WON TIGER แล้วก็ริวเซโอแล้วก็เทนคูคิเดนเข้ามาเล่นกับ DAIMUGEN ครับสำหรับถุงเบอร์หนึ่งนะครับก็จะมีแผงสีเงินแผงสีเขียวแผงสีทองอย่างละหนึ่งแผงแผงสีดำสองแผงแล้วก็ชิ้นส่วนที่ให้มาต่างหากหนึ่งชิ้นครับโดยที่แผง K นะครับตรงชิ้นส่วนนี้จะมีการทำสีแดงตรงนี้มาให้นะครับทั้งสองข้างก็น่าจะเป็นดวงตาของ DAIMUGEN ครับถุงเบอร์สองจะมีแผงสีดำหนึ่งแผงแผงสีเงินหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีเขียวอีกสองแผงครับถุงเบอร์สามนะครับจะมีแผงสีเงินสองแผงแผงสีดำหนึ่งแผงแล้วก็สำหรับแผง R นะครับก็จะเป็นส่วนขาของ WON TIGER ที่มีการทำสีขาวแบบลวดลายกระเบื้องมาด้วยครับถุงเบอร์สี่นะครับก็จะมีแผงสีเขียวแผงสีทองพาดสายสีแดงอย่างละหนึ่งแผงแล้วก็ชิ้นส่วนที่มาต่างหากสองชิ้นครับโดยที่แผง B นะครับก็จะมีการทำสีทองแบบเมทัลลิกไม้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับและนอกจากนี้ตามขอบมุมต่างๆก็จะมีการทำ detail รายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับแผง P นะครับจะมีการทำสีทองแบบเมทัลลิกไม้ทั้งหมดสองชิ้นครับสำหรับชิ้นส่วนที่มาต่างหากนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นใบหน้าของ DAIMUGEN ก็จะมีการทำสีแดงสีเงินแบบเมทัลลิกก็สีดำมาให้เสร็จเรียบร้อยครับและชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นการทำสีทองแบบเมทัลลิกมาให้ทั้งหมดเลยนะครับถุงเบอร์ห้านะครับจะถูกแบ่งเป็นช่วงลำตัวที่เป็นชิ้นส่วนสีดำสองชิ้นมาประกบติดกันนะครับแล้วส่วนที่เหลือที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นส่วนกระดองครับสำหรับถุงสุดท้ายนะครับจะเป็นฉากหลังของ DAIRENOH แล้วก็คิบาไดโอนะครับที่จะมาพร้อมกับฐานตั้งครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนต่อไปคือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ตอนยังไม่เปลี่ยนร่างกันเลยครับสำหรับตำแหน่งที่ติดสติ๊กเกอร์นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ด้านบนกระดองนะครับตรงตำแหน่งแรกก็จะเป็นตรงกลางก็จะเป็นสติ๊กเกอร์พื้นสีเงินแบบเมทัลลิกตรงชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แถบสีแดงนะครับและนอกจากนี้ยังมีการติดสติ๊กเกอร์พื้นสีดำทั้งหมด สิบแปด ตำแหน่งและด้านบนป้อมปืนนะครับข้างละสองตำแหน่งเช่นกันและตรงด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แถบสีแดงทั้งสองข้างครับตรงส่วนนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์พื้นสีเขียวขอบสีทองทั้งหมดสี่ตำแหน่งครับส่วนด้านข้างกระดองนะครับก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์สีแดงทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้านข้างป้อมปืนก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แถบสีทองแบบเมทัลลิกก็มีแถบสีเขียวทั้งหมดสามตำแหน่งด้านข้างขาด้านหลังก็จะเป็นสติ๊กเกอร์พื้นสีแดงสองตำแหน่งด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เป็นขอบสีทองแบบเมทัลลิกที่แผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับโดยที่ทั้งสองข้างก็จะแปะติดตำแหน่งเดียวกันเลยครับ สำหรับด้านท้ายสุดนะครับก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งครับส่วนข้างใต้ลำตัวนะครับก็จะเป็นการติดสติกเกอร์พื้นสีขาวทั้งหมดสี่ตำแหน่งแล้วก็สติกเกอร์แถบสีแดงหนึ่งตำแหน่งครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับตรงด้านหลังส่วนด้านท้ายนะครับก็ยังมีสติกเกอร์ให้เลือกติดอีกหนึ่งแบบด้วยนะครับพร้อมกับมีการให้สติกเกอร์สำรองสำหรับตัว WON TIGER ที่เป็นแถบสีแดงครับแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนตรงดวงตาให้เลือกเปลี่ยนด้วยครับสำหรับจุดขยับนะครับจุดแรกก็จะเป็นส่วนปากที่สามารถอ้าได้แล้วก็หุบได้ส่วนหัวก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้นะครับตรงเกราะส่วนหัวที่เป็นสีเขียวหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาส่วนคอหมุนขึ้นกับหมุนลงได้และชิ้นส่วนสีดำที่อยู่ด้านในลำตัวด้านล่างตรงนี้ก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้นิดหน่อยครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นป้อมปืนด้านข้างกระดองตรงส่วนนี้นะครับหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาจะเป็นแกนหมุนทั่วไปนะครับหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาทั้งสองข้างเลยครับต่อมาจะเป็นต้นขาด้านหน้านะครับตรงส่วนนี้จะหมุนลงกับหมุนขึ้นได้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็หมุนมาทางด้านหน้าได้แล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้ข้อต่อตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบอลจอยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับหมุนมาทางด้านหน้าด้านหลังได้แล้วก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ประมาณนี้ทั้งสองข้างครับส่วนต้นขาด้านหลังนะครับเราจะหมุนมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับโดยที่ทั้งสองข้างก็จะเป็นแกนหมุนเหมือนกันเลยครับและส่วนด้านล่างเท้านะครับก็ยังมีชิ้นส่วนที่ทำหน้าที่เป็นล้อทั้งหมดหกตำแหน่งแล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างกายเป็นรูปแบบมนุษย์นะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องนำส่วนหัวส่วนนี้หมุนเก็บลงมาข้างล่างสุดแบบนี้นะครับและส่วนใบหน้าก็จะโผล่ขึ้นมาทางด้านหลังนะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเลื่อนตรงส่วนคอส่วนนี้เก็บเข้าไปด้านในลำตัวจนชิดติดกันประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็นส่วนป้อมปืนนะครับเราจะกดปากกระบอกปืนส่วนนี้เพื่อให้มือออกมาจากทางด้านหลังตรงนี้นะครับโดยที่เราจะต้องกดออกมาทั้งสองข้างและส่วนสุดท้ายนะครับเราจะหมุนต้นขาด้านหลังมาทางข้างหลังประมาณ เก้าสิบ องศาทั้งสองข้างได้เลยนะครับก็จะเปลี่ยนร่างกายเป็นรูปแบบมนุษย์เสร็จเรียบร้อยครับโดยสำหรับส่วนสูงในรูปแบบของมนุษย์นะครับตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรครับและตรงส่วนแขนของ DAIMUGEN ในร่างของมนุษย์นะครับก็ยังมีกิมมิคด้วยนะครับถ้าเรากดชิ้นส่วนปากกระบอกปืนส่วนนี้เพื่อนำมือออกมานะครับชิ้นส่วนตรงนี้ก็จะมีการหมุนแต่ถ้าเรากดนำมือเก็บเข้าไปตรงส่วนนี้ชิ้นส่วนนี้ก็จะไม่ค่อยหมุนตามนะครับและสำหรับ DAIMUGEN ในร่างของมนุษย์นะครับเราก็ยังสามารถนำ WON TIGER แล้วก็ริวเซโอเข้ามาใส่ได้ด้วยครับโดยเราจะเริ่มตั้งแต่การนำเกราะหน้าอกตรงส่วนนี้แยกออกมาจากลำตัวนะครับและสำหรับพื้นที่ด้านในนะครับเราจะต้องนำส่วนเท้าทั้งสองตัวเข้าไปติดกับชิ้นส่วนสีเงินที่อยู่ด้านในสุดนะครับแล้วเราก็จะนำริวเซโอเข้ามาใส่เข้าในลำตัวของ DAIMUGEN ตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับและสำหรับ WON TIGER ในร่างของมนุษย์นะครับผมแนะนำว่าเราจะต้องจัดส่วนขาให้แนบชิดติดกันประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีส่วนสูงที่มากกว่าริวเซโอพอสมควรครับหลังจากนั้นก็ ค่อยๆใส่เข้าไปด้านในลำตัวของ DAIMUGEN ได้เลยครับและเมื่อเรานำริวเซโอแล้วก็ WON TIGER ในรูปร่างของมนุษย์ใส่เข้ามาในลำตัวของ DAIMUGEN แล้วนะครับก็ยังสามารถหมุนปิดเกราะหน้าอกตรงส่วนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับสำหรับชิ้นส่วนเกราะขาของ WON TIGER นะครับด้านในก็จะมีการบอกว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างขวานะครับสำหรับวิธีการติดนะครับเราใช้แกนที่อยู่ด้านในตรงส่วนนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในขาด้านนอกตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับเราใช้แกนสี่เหลี่ยมไปติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในขาด้านนอกได้เช่นกันนะครับและสำหรับเกาะขาด้านในนะครับก็ยังมีตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์อย่างสติกเกอร์แถบสีแดงและสีดำรวมถึงสติกเกอร์วงกลมตรงส่วนนี้ทั้งสองข้างก็จะติดแบบเดียวกันครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Jukou Kiden โดยที่จะเป็นการนำ WON TIGER แล้วก็เทนคูคิเดนเข้ามาติดตั้งบนลำตัวของ DAIMUGEN ในร่างเต่าครับโดยที่ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำส่วนกระดองด้านหน้าตรงนี้เปิดออกมาทั้งสองส่วนได้เลยนะครับนำชิ้นส่วนเกาะขาด้านในข้างขวาของ WON TIGER ติดเข้ากับด้านในกระดองข้างขวานะครับแล้วก็ตามด้วยชิ้นส่วนเกาะขาด้านในข้างซ้ายของ WON TIGER นะครับมาติดเข้ากับกระดองข้างซ้ายตรงส่วนนี้ได้เช่นกันเหมือนกับข้างขวาเลยนะครับสำหรับตัว WON TIGER นะครับเราก็จะเริ่มจากการนำดาบส่วนนี้แยกออกมาครับนำดาบนะครับเก็บเข้ามาด้านในลำตัวของ DAIMUGEN ตรงช่องส่วนนี้ครับตามด้วยการนำลำตัวของ WON TIGER ในร่างของเสือนะครับใส่เข้าไปด้านในลำตัวของ DAIMUGEN โดยสำหรับตรงส่วนนี้เราจะต้องค่อยๆหมุนส่วนเท้าด้านหน้าด้วยนะครับให้อยู่ลักษณะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะนำฝากระดองส่วนนี้ทั้งสองข้างนะครับปิดกลับเข้ามาให้เป็นเหมือนเดิมได้เลยครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหลังที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับที่เราจะต้องนำเทนคูคิเดนเข้ามาติดตั้งโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะประกอบด้วยชิ้นส่วนฐานทั้งหมดถึงสามส่วนจุดหมุนถึงห้าจุดด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะใช้สองรูตรงส่วนนี้นะครับมาติดเข้าแกนฐานตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการนำริวเซโอขึ้นมายืนด้านบนสุดนะครับก็จะรวมร่างกายเป็น Jukou Kiden เรียบร้อยครับสำหรับฉากด้านหลังที่มาภายในกล่องนะครับก็จะเป็นวัสดุพวกพลาสติกที่มีความหนาประมาณนี้นะครับส่วนแกนฐานที่เราจะต้องนำฉากด้านหลังเข้ามาใส่โดยการใส่เข้ากับร่องตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเพียงแค่กระดาษครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับการประกอบตัว DAIMUGEN จะเป็นการนำชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่มาประกบติดกันเป็นหลักนะครับและบางชิ้นส่วนก็ยังมีตำแหน่ง undergate ด้วยครับและเนื่องจากเป็นหุ่นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยจะใช้สติกเกอร์เยอะกว่าปกติครับแล้วก็ยังมีจุดที่จะต้องใช้แรงเป็นพิเศษโดยเฉพาะตรงส่วนคอตรงส่วนนี้นะครับที่จะต้องเป็นแกนหมุนติดเข้ากับส่วนข้อต่อตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วนด้านข้างกระดองทั้งสองส่วนนี้นะครับก็จะต้องใช้แรงมากเป็นพิเศษครับ ในส่วนของกิมมิคที่นำมาเล่นคู่กับ WON TIGER แล้วก็ริวเซโอรวมถึงเทนคูคิเดนเรียกได้ว่าสมจริงตามในหนังที่เราเคยดูกันเลยครับ และสุดท้ายนะครับเราก็ต้องยอมให้กับการตลาดของทาง Bandai ที่ค่อนข้างบังคับให้ซื้อทางอ้อมมากเลยนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็จะไม่มีส่วนขาด้านในของตัว WON TIGER และตามความรู้สึกของผมนะครับแอบเสียดายในเรื่องของฐานที่จะต้องใช้กับฉากด้านหลังที่เป็นแค่เพียงกระดาษครับ หรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ และถ้าใครชอบสไตล์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ